ว้าว ว้าวซีเนียร์ว้าวเลย
เนี่ยลูก
มาก่อนดีค่ะก่อน ทีเนี้ย
เขินเขิน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำหมั่นโถวมีไส้กันนะคะ ก็คือเกิดจากการที่เราอยากกินขนมที่มีเนื้อสัมผัสนุ่มๆ แน่นๆ และก็ลูกสาวชอบกินงาดำมากๆเลยค่ะ ก็เลยว่าจะมาทำหมั่นโถวพร้อมด้วยไส้งาดำที่ลูกสาวชอบ เริ่มแรก เรามาดูก่อนค่ะว่ามีวัตถุดิบอะไรกันบ้างนะคะ แป้งสาลีค่ะ ฟักทองนำไปนึ่งแล้วก็ปั่นนะคะ จะได้เนื้อสัมผัสที่เนียน แล้วก็ขนมเราก็จะสวยด้วยค่ะ น้ำตาล น้ำเปล่า ยีสต์ ผงฟู เกลือค่ะ เราจะเตรียมร่อนแป้งนะคะ โดยที่เราจะใส่ นี่ค่ะน้องซีเนียร์ใส่ผงฟูลงไปก่อนค่ะ เทเลยค่ะ ผงฟูนะคะ แล้วเราก็จะใช้พายน้องซีเนียร์ใช้พายคนให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน เราจะทำหลุมตรงกลางแล้วเราจะใส่ยีสต์ลงไป
Okay.
ยังไม่คนค่ะลูก เราจะใส่ยีสต์ลงไปนะคะ ตรงกลางนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไป นี้นะคะ ประมาณเศษ1/4แล้วเราก็จะปล่อยให้ยีสต์ทำงานประมาณ10นาทีถ้ายีสต์ทำงานแล้วก็คือจะเริ่มมีฟองขึ้นนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะชูให้ดูนะคะ นี่นะคะ จะมีฟองตรงนี้ โอเคค่ะ พอยีสต์เริ่มทำงานแล้วนะคะ เราก็จะใช้พายตะล่อม เราจะมาใส่ฟักทอง ฟักทองที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็คือเราจะนำน้ำตาลแล้วก็เกลือใส่ไปแล้วก็คนให้เข้ากันตอนที่ปั่นฟักทองไปเลยนะคะ เพื่อจะได้ให้เนื้อเนียนแล้วก็ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เราจะมาเริ่มใส่ฟักทองแล้วนะคะ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ ขั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าแป้งแห้งเกินไปนะคะ ให้เราเพิ่มน้ำได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมานวดมือนะคะ ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆ ตะล่อมตะล่อมตะล่อมไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะนวดจนรู้สึกว่าแป้งจะค่อนข้างเหนียวแล้วก็หนักนะคะ ลูกน้องช่วยหม่าม้าหน่อย เดี๋ยวช่วยหม่าม้าหน่อย นวดไปเรื่อยๆค่ะ ฮะ เราก็จะนวดไปเรื่อยๆนะคะ เชฟตัวน้อยเริ่มหิวนมค่ะ ทำเป็นกิจกรรมครอบครัวนะคะ เพราะว่าให้คุณพ่อบ้านช่วยนวดด้วยค่ะ อาจจะใช้เวลานวดนานสักหน่อยนะคะ นวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเนื้อแป้งเป็นแบบนี้ค่ะ แป้งที่ได้นะคะ ก็จะเหนียวนะคะ มีลักษณะเหนียวแล้วก็หนักค่ะ หลังจากนั้นที่เราได้แป้งแล้ว เราก็จะนำแป้งไปพักไว้โดยการแรปนะคะ แรปคลุมไว้ใช้เวลาประมาณ 45 นาทีค่ะ หลังจากที่เราพักแป้งไว้แล้วนะคะ ประมาณ 45-60 นาที แป้งที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะขึ้นฟูนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ แกะแป้งที่เราแรปพักไว้นะคะ นำมาปั้นเป็นก้อนนะคะ ระหว่างนั้นนะคะ ถ้าใครอยากจะใส่ไส้อย่างที่บอกนะคะ คือน้องซีเนียร์ชอบกินไส้งาดำมากๆ เราก็จะสามารถนำงาดำหรือไส้อื่นๆนะคะนำมาปั้นเป็นลูกกลมๆอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะเอาไปใส่ในไส้หมั่นโถว หรือถ้าใครไม่ชอบใส่ไส้ก็สามารถปั้นออกเป็นลูกได้เลย เราจะปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะ โดยประมาณ 100 กรัมต่อลูกอะค่ะ 100 กรัมนะคะ นำมาปั้นแบ่งปั้นเป็นลูกกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบใส่ไส้ก็นำไส้ใส่ลงไปตรงกลางนี่นะคะ ก็ พับแบบนี้ได้เลย ค่ะ แล้วก็คลึงให้เข้ากันเพื่อจะได้ลูกที่สวยงามนะคะ แล้วเราก็จะนำมา วางที่ซึ้งนึ่งนะคะ นี่นะคะ ซึ้งนึ่ง โดยมีกระดาษ รองแบบนี้นะคะ นำมาวางได้เลย นำไปนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เนื้อสัมผัสของขนมนะคะ จะนุ่มๆ แน่นๆ แล้วก็มีความหวานของไส้ อันนี้เราทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ เพราะว่าเราทำหลายไส้ค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ ว้าว ซีเนียร์ว้าวเลย เรามาดูกันนะคะ ฝีมือของน้องซีเนียร์ เชฟตัวน้อยตื่นแล้วค่ะ เมื่อกี้ไปขอพักสายตาสักครู่หนึ่ง ว้าว มาเปิดให้ดูนะ นี่คือหมั่นโถวไส้งาดำที่น้องอยากกินดูนะ โอ้นี่ไงหมั่นโถวไส้งาดำชอบไหมคะ
Okay.
ชอบ โอเคผ่านค่ะ สูตรนี้เพื่อนๆลองนำไปทำดูกันนะคะ เป็นกิจกรรมครอบครัว ก็ให้คุณแม่แล้วก็ลูกช่วยกันผสมแป้ง ส่วนคุณพ่อให้ช่วยนวดไปนะคะ บริหารร่างกายไปด้วย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้น้องซีเนียร์ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย